สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องคนระห่ำคน เป็นเรื่องราวของโจรสุดอัจฉริยะ เขานั้นปล้นมาแล้วหลายคดี แต่แผนการปล้นของเขามันแนบเนียนมาก จนเขาไม่เคยถูกจับได้เลยสักครั้ง แต่การปล้นครั้งล่าสุดนี้ของเขา เขาต้องเจอกับสุดยอดตำรวจสุดอัจฉริยะเช่นกัน การต่อสู้ของสองสุดยอดอัจฉริยะจึงได้เริ่มขึ้น ซึ่งเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปฉันติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับโดยหนังได้เปิดเรื่องมาที่นิวสุดยอดโจรอัจฉริยะ ตัวเขานั้นเคยติดคุกมาก่อน แต่เมื่อเขาพ้นโทษออกมาแล้ว นับตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่เคยถูกจับอีกเลย ไม่ว่าเขาจะทำการปล้นสักกี่รอบ เขาก็ไม่เคยโดนจับได้ทำให้ประวัติอาชญากรของเขาไม่มีเลยสักครั้ง และครั้งนี้เขาก็กำลังจะทำการปล้นเช่นกัน เขาได้ไปที่โรงพยาบาลขโมยรถ ambulance จากนั้นก็ให้เพื่อนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคริสไปซื้อของที่จำเป็นต้องใช้ในซูเปอร์มาร์เก็ตและได้ให้ไมเคิลไปขโมยรถบรรทุกพร้อมกับขับไปรับสมาชิกทีมอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแวนโก โดยหมอนี่จะเป็นอาชญากรอิสระจะรับงานแค่บางงานเท่านั้น ส่วนคนสุดท้ายมีชื่อว่าเทโฮ คนนี้จะคอยดูต้นทางให้ งานในครั้งนี้ของพวกเขาคือปล้นรถขนเงิน เมื่อเทโฮเห็นว่ามีรถขนเงินเข้ามาใกล้ตำแหน่งที่พวกเขา mark เอาไว้แล้ว เขาจึงได้ส่งสัญญาณให้กับไมเคิล จากนั้นไมเคิลจึงได้ขับรถบรรทุกพุ่งชนรถขนเงินจนคว่ำในฝั่งของนิวและคริสที่อยู่บนรถ ambulance ที่ขโมยมา ทั้งสองก็รีบขับเข้าไปที่รถขนเงิน จากนั้นทุกคนก็เริ่มลงมาและติดตั้งระเบิดที่ท้ายรถขนเงิน เมื่อระเบิดประตูเสร็จพวกเขาก็รีบเข้าไปเอาเงิน ในด้านของเจ้าหน้าที่ขนเงินนั้น พวกเขาติดต่อขอความช่วยเหลือทันที และตอนนี้อีก 3 นาทีตำรวจจะมาถึง คริสได้เข้าไปภายในรถขนเงิน จากนั้นก็ไปหยิบซองเงินออกมา และเมื่อได้ของที่ต้องการแล้ว พวกเขาก็เตรียมถอย แต่แวนโก้อยู่ๆมันก็ได้เกิดบ้าขึ้นมา มันได้บอกว่าพนักงานขนเงินนั้นมองหน้ามันแบบหาเรื่อง แต่ทุกคนก็พยายามบอกให้ถอยและบอกว่าเขาก็แค่ตกใจกับอาการบาดเจ็บของเขาแค่นั้น ซึ่งแวนโก้มันไม่ได้คิดแบบนั้น มันหมั่นไส้และก็ได้ฆ่าพนักงานขนเงินลงไปทำให้ตอนนี้จากคดีปล้นมันกลายเป็นคดีฆาตกรรมแล้ว พวกเขาจึงได้ตัดสินใจต้องฆ่าพนักงานคนอื่นด้วยเพื่อปิดปาก และเมื่อสังหารพนักงานทุกคนแล้วพวกเขาก็รีบขับรถ ambulance และหนีออกไปจากที่นี่ พร้อมกับมาจอดรถทิ้งไว้และได้เผารถไปเพื่อทำลายหลักฐาน จากนั้นเมื่อถึงกลางดึก นิวก็ได้เอาของที่พวกเขาปล้นมาได้ นั่นก็คือเงินของเจ้าพ่อค้ายาเสพติดไปให้กับเนส เขาคือคนกลางที่จะทำการฟอกเงินให้กับพวกนิว โดยการเอาเงินนี่ไปขายทอดตลาดมืดและลดราคา 60% พร้อมกับเสนองานใหม่ให้กับนิวว่ามีเงินที่สะอาดมากๆอยู่ และเงินนี่มูลค่าถึง 8 หลัก ตอนแรกนิวก็ไม่สนใจ แต่เมื่อเขาได้ยินมูลค่าเขาจึงได้ตอบตกลงทันที และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ตำรวจสุดอัจฉริยะวินเซนต์ เขาได้มาถึงที่เกิดเหตุ และลูกน้องก็ได้เข้ามารายงานว่าหลักฐานส่วนใหญ่โดนผู้มันเผาทิ้งจนหมดแล้ว แถมยังมีเจ้าหน้าที่ขนเงินเสียชีวิตอยู่ที่นี่ด้วย แต่เมื่อวินเซนต์ดูจากสภาพแวดล้อม เขาก็สามารถเดาได้ถูกทันทีว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยเขาได้บอกว่าพวกโจรนี้มันเก่งมาก วางแผนมาอย่างแนบเนียน และยังมีการดักฟังสายของตำรวจ แต่พวกมันก็ได้ทำผิดแผนตอนจบ พวกมันเผลอฆ่าพนักงานขนเงิน จนทำให้คดีนี้มันกลายเป็นคดีฆาตกรรม และพวกเขาจึงจำเป็นต้องฆ่าคนอื่นๆเพื่อเป็นการปิดปากจากนั้นพวกมันก็ได้หนีไปถ้าจะสืบจากเรื่องนี้ให้เริ่มสืบจากระเบิดก่อนเลยลองหาแหล่งซื้อขายระเบิดเพราะว่าระเบิดลักษณะนี้คงมีไม่กี่ที่ที่สามารถซื้อได้และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่นิวพร้อมกับแก๊งของเขาตอนนี้พวกเขาได้มาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเพื่อทำการแบ่งเงินกันแต่นิวนั้นโมโหแวนโก้เป็นอย่างมากจึงได้จับหัวแวนโก้ทุ่มใส่โต๊ะไปและเมื่อออกมาจากร้านนิวก็ได้กระทืบแวนโก้ไม่ยอมหยุดทั้งยังจะฆ่าเขาด้วยแต่โชคดีที่มีรถตำรวจขับมาแถวนั้นมันเปิดโอกาสให้แวนโก้สามารถวิ่งหนีไปได้และพวกเขาก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้านในฝั่งของคริสเขาก็ต้องกลับมาที่บ้านแต่เขาก็ต้องทะเลาะกับภรรยาของเขาเธอนั้นบ่นว่าคริสสามารถหาเงินได้มากกว่านี้แต่คริสกลับเอาไปเสียกับพนันทำให้คริสนั้นหัวเสียมากและเดินออกจากบ้านไปเลยส่วนนักสืบวินเซนต์เขาก็ได้รับรายงานจากลูกน้องของเขาว่าระเบิดนั้นสามารถหาซื้อได้ที่เนวาดาประเทศเม็กซิโกแต่การจะหาแหล่งข้อมูลผู้ผลิตนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยทำให้วันนี้เขาไม่มีอะไรคืบหน้าและต้องกลับบ้านมาก่อนทันทีที่กลับมาถึงบ้านวินเซนต์ก็ได้ทะเลาะกับภรรยาที่มีชื่อว่าฮันนาโดยความที่วินเซนต์เป็นคนที่จริงจังกับงานมากทำให้เขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวและส่งผลให้วินเซนต์มีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่กับลูกติดของฮันนาที่มีชื่อว่ารอเรนและวินเซนต์กับภรรยาก็ได้ทะเลาะกันเรื่องที่วินเซนต์บ้างานเกินไปในด้านของนิวเขาก็ได้เข้ามาที่ร้านหนังสือหาหนังสือดีๆสักเล่มอ่านจากนั้นเขาก็ได้ไปหาอะไรทานและในระหว่างนั้นเขาก็ได้รู้จักกับสาวคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าอีดีและอีดีก็เป็นฝ่ายทักนิวก่อนแต่นิวกลับไม่สนใจเธอแถมยังพูดไม่ดีใส่เธอทำให้อีดีนั้นถึงกับซึมนิวที่เห็นดังนั้นเขาจึงได้รู้สึกผิดและได้กล่าวทักทายอีดีอีกครั้งหนึ่งทั้งคู่ได้คุยกันอยู่สักพักก่อนที่ทั้งคู่จะไปจบที่โรงแรมและหนังก็ตัดภาพมาที่ตอนเช้าวินเซนต์ได้เดินทางมาหาอาชญากรคนหนึ่งซึ่งเขาเปิดอู่รถชายคนนี้มีชื่อว่าอัลเบิร์ตเขาเป็นสายให้กับตำรวจคอยส่งข้อมูลอาชญากรต่างๆให้กับวินเซนต์แต่อัลเบิร์ตตอนนี้เขานั้นงานยุ่งมากเขาไม่มีเวลาที่จะออกไปหาข่าวต่างๆมาให้กับวินเซนต์เลยอัลเบิร์ตจะได้แนะนำพี่ชายของเขาที่มีชื่อว่าริชาร์ดให้ไปเจอเขาภายในคืนนี้ซึ่งเขามั่นใจว่าพี่ชายของเขาจะหาข้อมูลที่วินเซนต์ต้องการได้แน่ๆส่วนในฝั่งของนิวสุดยอดอาชญากรของพวกเราเขาได้รับงานใหม่มาจากเนทและได้เข้ามาคุยกับผู้ว่าจ้างที่เสนองานนี้ให้กับเขาโดยงานนี้ผู้ว่าจ้างเสนอให้เป็นการปล้นธนาคารโดยเขาจะทำการตัดสัญญาณความปลอดภัยของธนาคารเป็นเวลา 20 นาทีระหว่างนั้นพวกเราก็รีบเข้าไปปล้นถ้าแผนนี้สำเร็จพวกเราจะได้เงินมากว่า 12 ล้านดอลลาร์ส่วนในฝั่งของเนทที่กำลังหาทางขายธนบัตรที่ขโมยมาได้เขาก็ได้ติดต่อไปหาโรเจอร์เจ้าพ่อแห่งการค้ายาซึ่งก็คือเจ้าของเงินโดยเขาได้บอกกับโรเจอร์ว่าเขาจะเสนอขายเงินนี้คืนให้กับโรเจอร์โดยให้โรเจอร์จ่ายเงินให้กับเขาโดยเขาจะลดให้ 60% ซึ่งโรเจอร์ก็ตอบตกลงก่อนจะวางสายไป และแน่นอนว่าโรเจอร์เขาไม่โอเคเป็นอย่างมาก เงินก็เงินของเขาทำไมเขาต้องเป็นคนจ่ายเงินคืนด้วย ซึ่งพรุ่งนี้เขาจะนัดแลกเงินกันที่ลานกว้างแห่งหนึ่ง จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่นิว เขาได้กลับมาที่บ้านของเขา และเขาก็ได้เจอคริสที่กำลังนอนอยู่ที่บ้าน โดยคริสก็ได้เปิดใจกับนิวว่าเขานั้นทะเลาะกับภรรยา และตอนนี้ดูเหมือนว่าภรรยาของเขาอยากจะเลิกกับเขา โดยปัญหาที่เขาหาเงินมาได้เท่าไหร่ก็เอาไปหมดกับคาสิโนทำให้นิวต้องบอกกับคริสว่างั้นนายต้องเลิกการพนันได้แล้ว พรุ่งนี้พวกเราจะเอาเงินที่ปล้นมาได้ไปคืนให้กับโรเจอร์ และวันต่อไปพวกเราก็จะทำการไปปล้นธนาคารกัน ซึ่งนี่มันเป็นงานใหม่ และเขาก็อยากให้คริสมาร่วมกับเขา โดยสถานที่เนทจะติดต่อมาบอกเขาอีกทีหนึ่ง จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่นักโทษคนหนึ่งที่เขาเพิ่งจะพ้นโทษมา และกำลังทำงานอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจส่งเขามาทำงานในครัว แต่เจ้าของร้านกลับกดขี่เขาให้เขาไปทิ้งขยะล้างห้องน้ำแถมยังหักเงินเขา 25% ซ้ำยังขู่เขาอีกด้วยว่าถ้าไม่ยอมทำตามแล้วก็เขาจะรายงานกลับไปที่พวกตำรวจ ว่าเขานั้นขโมยของและติดยาทำให้โดนัลด์จำใจต้องทำงานที่นี่ต่อไปแบบถูกกดขี่ ในฝั่งของนิวตอนนี้เนทได้ติดต่อเข้ามาหาเขาแล้ว พร้อมนัดสถานที่เพื่อเอาเงินไปส่งให้กับโรเจอร์ แต่ตอนที่เขาคุยโทรศัพท์อยู่นั้น เขากลับเห็นภรรยาของคริสอยู่กับผู้ชายคนอื่น เขาจึงได้เดินไปบอกกับเธอว่าให้โอกาสคริสอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเขาไม่ดีขึ้นแล้วก็นิวจะเป็นคนให้เงินเธอและให้เธอไปตั้งตัวที่อื่นเอง และพอตกเย็นวินเซนต์ก็ได้เข้ามาหาริชาร์ดตามที่อัลเบิร์ตนั้นแนะนำพร้อมกับได้ชื่อไมเคิลมาซึ่งคือคนขับรถบรรทุกในภารกิจตอนต้นเรื่อง หลังจากที่เขาได้ชื่อไมเคิลมาแล้ว จึงได้ให้ลูกน้องลองสืบประวัติเจ้าหมอนี่ดู ซึ่งคดีที่ไมเคิลก่อขึ้นมันก็ยาวเป็นหางว่าวทำให้ตอนนี้ไมเคิลถูกจับตามองอย่างหนักจากลูกน้องของวินเซนต์ ในวันต่อมาฝั่งของนิวก็ได้ไปที่นัดหมาย และเขาก็รอจะมอบเงินที่เขาขโมยมาให้กับลูกน้องของโรเจอร์ แต่โรเจอร์นั้นซ้อนแผนพวกนิว เขาได้ส่งนักฆ่าคนหนึ่งลอบอยู่หลังรถ เมื่อนิวเผลอแล้วนักฆ่าคนนี้ก็ค่อยๆย่องมาและจะฆ่านิวให้ได้ จากนั้นก็เอาเงินของเขากลับคืนมา แต่ว่านิวเขาก็รอบคอบพอ เขาให้คริสซุ่มดูอยู่ด้านหลังเช่นกัน และเขาก็เห็นแล้วว่ามีคนคนหนึ่งพยายามจะฆ่านิว คริสก็ได้ลุกขึ้นสาดกระสุนใส่เจ้าหมอนั่น จากนั้นนิวก็ได้ฆ่าลูกน้องอีกคนหนึ่งของโรเจอร์ไป พร้อมกับมาโทรศัพท์หาโรเจอร์และบอกว่าเงินจำนวนนี้ให้โรเจอร์นั้นลืมไปซะ เพราะเขาจะยึดมันไว้เอง ส่วนลูกน้องที่นายส่งมาทุกคนฉันได้ฆ่าตายหมดแล้ว และพวกเขาก็วางสายตกเย็นวันนี้ทุกคนที่เป็นทีมปล้น พวกเขาได้ไปเลี้ยงฉลองกันโต๊ะใหญ่ โดยทุกคนนั้นมีคู่หมดยกเว้นนิว นิวจึงได้ขอตัวออกมาโทรศัพท์ ซึ่งเขาก็โทรไปหาอีดี้และบอกกับเธอว่าเดี๋ยวจะไปหาคืนนี้ พอจบงานเลี้ยงทุกคนก็เดินออกมานอกร้าน โดยที่ไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังถูกจับตามองโดยพวกวินเซนต์ เมื่อวินเซนต์และลูกน้องเห็นทุกคนที่อยู่ในแก๊งนี้ พวกเขาก็รู้ได้ทันทีว่าใครเป็นใคร ซึ่งทุกคนมีประวัติอาชญากรทั้งหมด ยกเว้นคนเดียวนั่นก็คือนิว วินเซนต์จึงได้สั่งให้ทุกคนจับตามองแก๊งนี้ไว้เป็นพิเศษ ส่วนแวนโก้เขาไม่ได้ไปร่วมงานเลี้ยง เขาได้ซื้อหญิงบริการ แต่เขากลับคลั่งและฆ่าเธอลงไปแทน จากนั้นเขาก็ได้มานั่งที่บาร์แห่งหนึ่ง พร้อมกับมาสมัครทำงานที่นี่ และเขาก็ได้งาน จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ฝั่งของพวกตำรวจ ตอนนี้พวกเขาได้มาเลี้ยงฉลองเพราะได้ข้อมูลใหญ่มา วินเซนต์ก็กำลังสนุกอยู่กับภรรยาเช่นกัน แต่แล้วเขากลับได้รับโทรศัพท์รายงานว่ามีคดีฆาตกรรมที่ม่านรูด วินเซนต์รีบลุกออกไปจากงานเลี้ยงและไปที่เกิดเหตุทันที เมื่อวินเซนต์เห็นสภาพศพ ก่อนหน้านี้มันเคยมีคดีแบบนี้ ซึ่งสภาพของศพก็เหมือนคดีก่อนหน้า คนทำต้องเป็นคนเดียวกันแน่นอน จากนั้นเขาก็ได้ให้ลูกน้องเก็บหลักฐานต่อไป และเขาก็ได้เดินทางกลับมาที่บ้าน และเขาที่ออกไปจากงานเลี้ยงทิ้งฮันนาไว้แบบนั้น ทั้งคู่ที่กลับมาบ้านจึงได้ทะเลาะกันยกใหญ่ แต่ในฝั่งของนิวเขาได้ไปหาอีดี้พร้อมกับบอกอีดี้ว่าให้อีดี้มาอยู่กับเขาที่นิวซีแลนด์เขาจะเป็นคนดูแลอีดี้เอง แถมตอนนี้เขายังได้งานใหญ่มา ถ้างานนี้สำเร็จเมื่อไหร่ เขาก็จะสามารถทำให้อีดี้มีความสุขไปได้ตลอด ตั้งแต่อีดี้เข้ามาภายในชีวิตเขาก็อยากมีครอบครัวขึ้น อีดี้ที่ได้ฟังเธอก็ตอบตกลงทันที จนได้ถึงวันของการปล้นธนาคาร โดยคนที่ร่วมแผนในครั้งนี้ก็มีนิว คริส ไมเคิล และเทโฮ พวกเขาได้ทำตามแผนปีนขึ้นไปตัดสัญญาณความปลอดภัย และให้คริสเข้าไปปล้นธนาคาร ส่วนตัวของนิวก็ยืนอยู่ที่มุมมืด เพื่อรอดูต้นทางและคอยรายงานสถานการณ์ต่างๆ ให้ทุกคนรู้ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่รู้ตัวเลยก็คือ ตอนนี้พวกตำรวจกำลังจับตาดูพวกเขาทุกฝีก้าว วินเซนต์รอให้พวกเขาเข้าไปปล้นธนาคาร เพื่อให้คดีนี้มันเป็นคดีที่หนัก จนลูกน้องของวินเซนต์ได้ทำเสียงดังขึ้นมาภายในรถ นิวรู้ได้ทันทีว่านี่ต้องเป็นพวกตำรวจแน่ เขาได้ไปเรียกทุกคนให้รีบหนีออกไปจากที่นี่ ส่วนวินเซนต์ก็สั่งให้ลูกน้องไม่ต้องทำอะไร ปล่อยให้พวกมันไปได้เลย ถ้าจับพวกมันตอนนี้มากสุดก็ได้เพียงแค่ข้อหาบุกรุก เขาอยากจะจับพวกมันในข้อหาที่หนักกว่านี้ จึงได้รอโอกาสครั้งต่อไป โดยวันต่อมานิวก็ได้เรียกทุกคนมาประชุม และบอกว่าพวกเรากำลังถูกจับตามองจากตำรวจ งานนี้มันเสี่ยงมากยังจะอยากต่อหรือเปล่า และทุกคนก็ลงความเห็นตรงกันว่าทุกคนยังจะปล้นต่อ เพราะเงินที่จะได้ทำให้พวกเขานั้นรวยไปทั้งชาติ ถึงมันจะเสี่ยงแต่มันก็คุ้ม ส่วนในด้านวินเซนต์เขาก็ได้สืบประวัติของคริสจนรู้ว่าคริสมีภรรยาและภรรยาก็มีชู้ เขาจึงได้มาหาชู้ของภรรยาคริสพร้อมกับขู่ให้เขาร่วมมือไม่อย่างนั้นแล้วก็เขาจะจับเจ้าหมอนี่เข้าคุก โดยงานที่ชู้ต้องไปทำคือการหลอกถามข้อมูลจากภรรยาคริส ส่วนในฝั่งนิวและแก๊ง ตอนนี้พวกเขาก็ได้มาที่ท่าเรือแห่งหนึ่ง พวกเขาทำท่าทีเหมือนกำลังวางแผนอะไรกันอยู่ โดยการกระทำทั้งหมดของพวกเขาก็ถูกจับตามองโดยตำรวจ เมื่อประชุมแผนที่นี่เสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้แยกย้ายกันไป และในเวลาต่อมาริชาร์ดที่ได้รับรายงานเขาจึงได้ลองมาตรวจสอบดูที่นี่แต่ไม่ว่าเขาจะมองไปทางไหนของที่นี่มันก็ไม่มีอะไรเลยและพวกมันประชุมอะไรกันอยู่วินเซนต์จึงรู้ตัวได้ทันทีว่าตอนนี้พวกเขากำลังโดนหลอกมันได้ล่อพวกเราออกมาเพราะอยากจะรู้ว่าตำรวจหน่วยไหนที่กำลังจับตามองพวกมันและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนิวได้ซุ่มดูพวกเขาอยู่พร้อมกับถ่ายรูปพวกเขาไว้ตอนนี้ไม่ใช่เพียงแค่ตัวตนของพวกนิวที่ถูกเปิดเผยแต่ตัวตนของฝั่งตำรวจพวกนิวก็รู้แล้วนิวได้ไปหาเนทเพื่อเอาผังการปล้นธนาคารจากนั้นก็ได้เอารูปตำรวจคนนี้ให้กับเนทดูเนทจึงได้บอกเจ้าหมอนี่มีชื่อว่าวินเซนต์เป็นตำรวจที่เก่งและปิดมาแล้วหลายคดีแนะนำให้ล้มเลิกการปล้นธนาคารครั้งนี้เพราะมันเสี่ยงเกินไปแต่นิวเขายืนยันว่ามันคุ้มเสี่ยงและเขาจะดำเนินการต่อในเวลาต่อมาวินเซนต์ได้รับรายงานจากลูกน้องว่าเห็นรถของนิวกำลังขับไปที่เส้นทางหลวงวินเซนต์จึงรีบบอกให้ลูกน้องเตรียมรถให้กับเขาจากนั้นเขาก็ได้ขับรถตามนิวไปซึ่งนิวก็รู้ตัวว่าตัวเองถูกตามเขาจึงได้จอดรถที่ข้างทางซึ่งวินเซนต์ก็ได้จอดด้วยและวินเซนต์ก็ได้เดินถือปืนเข้าไปหานิวพร้อมกับพูดคุยกันโดยวินเซนต์นั้นกล่าวทักทายพร้อมกับชวนนิวไปกินกาแฟเดี๋ยวเขานั้นเลี้ยงเองและทั้งคู่ก็ได้มานั่งเผชิญหน้ากันที่ร้านกาแฟซึ่งวินเซนต์ก็พยายามบอกว่าเขานั้นปิดคดีใหญ่มาแล้วหลายคดีแนะนำให้นิวล้มเลิกการปล้นครั้งนี้ซะเพราะนิวไม่รอดแน่แต่นิวก็ได้บอกว่างานปล้นคืองานที่เขาถนัดถ้าวินเซนต์เก่งจริงก็ลองหยุดเขาให้ได้และทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันวินเซนต์ได้กลับมาหาลูกน้องแต่ลูกน้องก็ต้องรายงานข่าวร้ายให้กับวินเซนต์ฟังว่าชายที่เป็นชู้ไม่มีข่าวอะไรเลยให้พวกเราเนื่องจากภรรยาของคริสนั้นบอกว่าคริสไม่ได้พูดเรื่องการปล้นอะไรให้เธอฟังส่วนพวกโจรที่เราติดตามตอนนี้พวกมันก็สามารถหลุดการติดตามไปได้เหลือเพียงแค่คนเดียวเทโฮทำให้วินเซนต์นั้นเขาหัวเสียเป็นอย่างมากจึงได้ไล่ให้ลูกน้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาเดี๋ยวนี้และหนังก็ตัดภาพมาที่โรเจอร์เขานั้นแค้นนิวมากที่ปล้นเงินเขาไปอีกครั้งหนึ่งเขาได้ให้ลูกน้องออกสืบหาว่าใครพอจะรับงานมาเก็บพวกนี้ได้บ้างและเขาก็ได้ไปเจอตัวแวนโกทำให้แวนโกถูกเรียกตัวมาพบโรเจอร์และเสนองานให้กำจัดแก๊งนี้ให้กับเขาและกับจำนวนเงินค่าจ้างแบบมหาศาลแวนโกที่แค้นว่านิวไล่ฆ่าเขาเขาก็ได้รับงานนี้ทันทีและนี่คือโอกาสที่แวนโกจะได้แก้แค้นพวกแก๊งของนิววันต่อมานิวคริสไมเคิลก็ได้ประชุมแผนกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแต่เทโฮนั้นก็ไม่สามารถมาได้เขาได้โทรบอกนิวว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาถูกจับตามองจากตำรวจแบบพวกมันไม่ยอมไปไหนเลยทำให้เขาคงไปประชุมกับพวกนิวไม่ได้นิวจึงได้บอกกับเทโฮว่าให้หาที่ปลอดภัยกบดานและไม่ต้องมาร่วมภารกิจในครั้งนี้มันกลายเป็นว่าพวกเขาขาดคนขับรถแต่แล้วนิวก็เหลือบไปเห็นโดนัลด์ที่เขาเป็นพนักงานอยู่ภายในร้านอาหารแห่งนี้นิวได้เข้าไปทักทายโดนัลด์จากนั้นก็เล่าเรื่องการปล้นให้กับโดนัลด์ฟังว่าพวกเราจะได้เงินมากถึง12ล้านดอลลาร์พร้อมกับชวนโดนัลด์มาร่วมแผนการปล้นในครั้งนี้ในตอนแรกอัลเบิร์ตเขาก็ลังเลเพราะเขาเพิ่งจะพ้นโทษมา แต่ด้วยจำนวนเงินที่มันมากมายเหลือเกิน และถ้าเขาได้มาเขาจะสามารถเอาเงินนี้เลี้ยงตัวเองและเลี้ยงแฟนได้ไปทั้งชาติ แถมไม่ต้องทนทำงานเยี่ยงทาสอยู่ที่ร้านอาหารแห่งนี้ต่อไปอีก โดนัลด์ตกลงร่วมแก๊งกับนิวและทั้ง 4 คนก็ได้มาวางแผนการปล้นกัน จนวันปล้นได้มาถึงโดนัลด์ทำหน้าที่เป็นคนขับรถจอดรถรออยู่ที่หน้าธนาคาร นิว ไมเคิล คริสได้เดินเข้าไปภายในธนาคารแบบไม่สวมหน้ากากพร้อมกับให้คริสก่อความวุ่นวายโดยการเข้าไปต่อยกับยาม เมื่อทุกคนโฟกัสไปที่เหตุการณ์นั้น ไมเคิลและนิวก็ได้เริ่มสวมหน้ากาก และคริสก็เริ่มสวมหน้ากาก จากนั้นพวกเขาก็ได้ขู่ให้ทุกคนหมอบลงกับพื้น และก็ได้หาผู้จัดการธนาคารมา โดยบอกทุกคนที่อยู่ที่นี่ว่าไม่ต้องอยากเป็นฮีโร่ เงินของพวกคุณที่อยู่กับธนาคารมันมีประกันอยู่แล้ว ต่อให้มันโดนขโมยไปยังไงพวกคุณก็ได้เงินของพวกคุณคืน เพราะฉะนั้นให้อยู่นิ่งๆ เดี๋ยวมันก็จบ นิวได้ไปเอากุญแจกับผู้จัดการธนาคาร จากนั้นก็ไปเปิดตู้เซฟและให้คริสเข้าไปเอาเงินภายในตู้เซฟ เมื่อได้เงินมาแล้ว พวกเขาก็รีบปล่อยตัวประกันทุกคน และค่อยๆถอดหน้ากากออก และเดินเนียนออกมาพร้อมกับฝูงชนที่กำลังวิ่งหนีออกมาจากธนาคาร ส่วนในฝั่งของวินเซนต์เขาก็ได้รับรายงานว่ามีเหตุการณ์ปล้นธนาคารเกิดขึ้น พวกเขารีบไปที่นั่นทันที ซึ่งพวกนิวก็คำนวณดูแล้วว่ามันไม่มีทางมาถึงที่นี่ทันที่พวกเขาจะหนีไปแน่ แต่คริสที่กำลังเดินมาเขากลับเห็นว่าพวกตำรวจยืนรอพวกเขาอยู่ฝั่งตรงข้าม คริสตกใจมากว่าพวกตำรวจมาอยู่นี่ได้ยังไง เขาเปิดฉากยิงตำรวจทันที ทั้งสองฝั่งยิงตอบโต้กันอย่างดุเดือด จนทำให้มีตำรวจบาดเจ็บ และพวกเขาก็ได้ใช้โอกาสนี้รีบวิ่งขึ้นรถที่โดนัลด์จอดรอ แต่พวกตำรวจก็ไม่ยอมให้พวกเขาหนีไปง่ายๆ ตำรวจรัวกระสุนใส่รถพวกเขาจนทำให้โดนัลด์นั้นโดนกระสุนอย่างจัง และเขาก็ได้เสียชีวิตลง นิว คริส และไมเคิล พวกเขาจึงได้รีบลงจากรถ พร้อมกับวิ่งหนีไปอีกทาง และพยายามฝ่าแนวตำรวจที่ดักพวกเขาอยู่แต่ไมเคิลเขานั้นถูกตำรวจยิงจนเสียชีวิต และคริสก็โดนตำรวจยิงไปอีกคนหนึ่งแต่เขานั้นยังไม่ตาย นิวที่เห็นว่าคริสกำลังนอนอยู่กับพื้น เขาจึงได้รีบไปลากคริส จากนั้นก็ขโมยรถคันหนึ่งมาพร้อมกับขับหนีออกไปจากที่นี่ได้สำเร็จ นิวรีบพาคริสไปหาหมอเพื่อให้ผ่าเอากระสุนออกมา และเมื่อผ่าเอากระสุนเสร็จเรียบร้อย นิวก็ได้บอกให้หมอเอาเสื้อกลาวข้างนอกมาให้กับเขา เพราะมันเปื้อนเลือดเดี๋ยวเขาจะเอาไปทำลายหลักฐานพร้อมกับมอบเงินก้อนหนึ่งให้กับหมอ เพื่อเป็นค่าปิดปากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ จากนั้นนิวก็ได้เข้ามาคุยกับคริส และพวกเขาก็สงสัยว่าทำไมพวกตำรวจสามารถมาดักพวกเขาที่หน้าธนาคารได้ คนเดียวที่รู้แผนการปล้นก็คือเทโฮ มันต้องเป็นคนบอกเรื่องแผนให้กับตำรวจฟังแน่ทำให้นิวนั้นแค้นเทโฮมากและกำลังจะออกไปล่าเทโฮ ส่วนคริสก็ได้มีเนทมารับไปในภายหลัง นิวได้บุกไปที่บ้านของเทโฮ แต่เขาก็ต้องพบว่าบ้านนี้มันเงียบมาก แต่เมื่อเขาเข้าไปภายในบ้าน เขาก็พบกับภรรยาของเทโฮที่นอนเสียชีวิตอยู่ ส่วนเทโฮเขานั้นยังไม่ตายแต่เขานอนจมกองเลือด นิวได้เข้าไปหาเทโฮ และเทโฮก็บอกว่าคนที่ทำเรื่องทุกอย่างนี้นั่นก็คือแวนโก้ เหมือนโรเจอร์จะจ้างแวนโก้ให้มาแก้แค้นพวกเรา และมันก็คงเอาเรื่องแผนการปล้นของพวกเราไปบอกกับตำรวจ นิวที่เห็นสภาพของเทโฮเขาจึงพยายามจะช่วย แต่ว่าเทโฮก็บอกว่าเขานั้นไม่ไหวแล้ว ขอร้องให้นิวช่วยเขาไม่ต้องทรมานไปมากกว่านี้ และนิวก็ทำตามที่เทโฮบอก นิวลงมือปลิดชีวิตของเทโฮลงเพื่อไม่ให้เขาทรมาน แต่แค้นของเขาระหว่างแวนโก้เขาต้องสะสางให้ได้ เขาตั้งใจแล้วว่าเขาจะออกตามล่าแวนโก นิวได้บุกไปที่บ้านของโรเจอร์ และเขาก็ได้เข้าไปถามกับโรเจอร์ว่าแวนโก้นั้นอยู่ไหน แต่โรเจอร์นั้นก็ไม่ตอบ นิวได้ลงมือสังหารโรเจอร์ไปในทันที และได้ออกตามล่าแวนโก้ต่อ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน นิวจะฆ่าเขาให้ได้ และในฝั่งของวินเซนต์เขาก็กำลังออกตามล่าตัวนิวอยู่ เขาได้ให้ลูกน้องไปดักที่บ้านของคริส โดยไปบอกกับภรรยาของคริสว่า เมื่อคริสกลับมาที่นี่ก็ให้บอกพวกเขาซะ และถ้าไม่ยอมร่วมมือกับตำรวจ ตำรวจจะจับลูกชายของเธอไปส่งสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าที่สภาพแวดล้อมไม่ค่อยดีและบรรยากาศที่แย่ทำให้เธอจำใจต้องร่วมมือกับตำรวจและหักหลังสามีของเธอ ส่วนวินเซนต์เขาก็ได้สืบรู้เรื่องราวของแวนโก้ที่เคยเป็นอดีตลูกน้องของนิว และตอนนี้แวนโก้ก็ได้หักหลังนิว และจากที่วินเซนต์เดานิสัยของนิวเขาคงไม่ยอมไปไหนแน่ถ้าไม่ได้ฆ่าแวนโก้ ตอนนี้วินเซนต์สืบรู้แล้วว่าแวนโก้นั้นพักอยู่ที่โรงแรมไหน จึงได้ให้ลูกน้องไปดักรอที่นั่นเพื่อรอจับนิว แต่ตอนนี้นิวเขาได้กลับมาหาอีดีและอีดีก็ได้สงสัยในตัวนิวและได้ถามไปว่าการปล้นที่ออกข่าวฝีมือคุณใช่ไหม นิวก็ได้ยอมรับว่าใช่ทำให้เธอกลัวเขาเป็นอย่างมากและวิ่งหนีเขา แต่นิวก็พยายามวิ่งตามเธอ และบอกให้เธอเชื่อใจเขาพร้อมกับมอบเงินและกุญแจรถให้กับเธอ พร้อมทั้งขอร้องให้เธอหนีไปกับเขา แต่ก่อนหน้านั้นให้เธอรออยู่ที่นี่ก่อน เขาจะไปหาเนทเพื่อเอาเอกสารในการหนี ตัดภาพมาที่วินเซนต์เขาได้กลับมาบ้านในรอบหลายวัน และเขาก็ต้องพบว่าภรรยาของเธอได้เอาลูกสาวไปฝากไว้บ้านเพื่อน แถมภรรยาก็ได้พาชายคนอื่นเข้ามาภายในบ้านอีก พร้อมทั้งเธอได้บอกกับวินเซนต์ว่าที่เธอทำแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าวินเซนต์ไม่เคยสนใจในตัวเธอเลยทำให้ทั้งคู่นั้นได้ทะเลาะกันยกใหญ่ สถานการณ์ครอบครัวของวินเซนต์ก็เข้าขั้นวิกฤต ส่วนนิวก็ได้มาหาเนทเพื่อเอาหลักฐานที่ใช้ในการหนี และได้ถามถึงคริส ซึ่งคริสก็บอกกับเนทว่าเขาจะกลับไปหาภรรยาและลูกและหนีไปพร้อมกัน จากนั้นนิวก็ได้กลับมาหาอีดี้เพราะก็ถามเธอไปอีกครั้งว่าจะหนีไปกับเขาจริงๆใช่ไหม ซึ่งอีดี้ก็ยืนยันว่าจะหนีไปกับเขา ในฝั่งของคริสตอนนี้เขาได้กลับมาที่บ้านของเขา เขาได้ตัดผมสั้นเพื่อให้ตำรวจจำเขาไม่ได้ และได้มองขึ้นไปยังห้องของเขา เขาเห็นภรรยาที่กำลังยืนอยู่ และได้ส่งซิกให้กับคริสว่ามีตำรวจอยู่ภายในห้องทำให้คริสรีบขับรถหนีไปจากที่นี่ทันที แต่ตำรวจก็ได้เข้ามาดักรถของคริสไว้ได้ ซึ่งคริสก็ได้ยื่นใบขับขี่ไป ซึ่งใบขับขี่นี้มันเป็นใบขับขี่ปลอมที่เนททำให้คริสสามารถรอดไปจากพวกตำรวจได้ ตอนนี้วินเซนต์เขานั้นไม่สามารถจับใครได้เลย และเขาก็หัวเสียมาก เขาจึงได้กลับมาที่บ้าน แต่เขาก็ได้เห็นลูกสาวของเขาคิดจะฆ่าตัวตาย และนอนอยู่ภายในอ่างที่เต็มไปด้วยเลือด เขาได้รีบพาลูกสาวส่งโรงพยาบาล จากนั้นภรรยาก็ได้มาถึง วินเซนต์ได้เข้าไปปลอบภรรยา และทั้งคู่ก็ได้พูดคุยปรับความเข้าใจกัน เปิดใจให้กันและกัน เมื่อเธอเข้าใจสามีของเธอแล้ว เธอก็ได้บอกให้สามีของเธอไปทำงานของเขาต่อได้ ส่วนในด้านของนิวและอีดีเนทก็ได้โทรมาบอกกับนิวว่าเครื่องบินจะไปรับพวกเขาที่ไหน และก่อนวางสายเนทก็ยังได้บอกที่อยู่ของแวนโก้ให้กับนิวทำให้นิวนั้นเกิดลังเล และเขาก็บอกกับอีดีว่าเขามีเรื่องต้องไปทำเขาได้ขับรถมาที่โรงแรมที่แวนโก้อยู่ บอกให้อีดีนั่งรออยู่ในรถ และเขาก็ได้ขึ้นไปที่โรงแรม ถึงแม้ที่นี่จะมีตำรวจอยู่เต็มไปหมด แต่ว่านิวเขาก็ปลอมตัวเป็นพนักงานของโรงแรม และได้ขึ้นไปถึงห้องของแวนโก้ได้ เขาได้กดสัญญาณไฟไหม้ทำให้ทุกคนวิ่งหนีออกไปจากตึก จากนั้นเขาก็ได้บุกเข้าไปภายในห้องของแวนโก้ฆ่าแวนโก้ลง และเมื่อเขาออกมาจากห้องของแวนโก้ก็ได้โดนตำรวจนายหนึ่งดักรออยู่หน้าห้อง นิวสามารถจัดการกับตำรวจนายนี้ไปได้และวิ่งหนีลงมา ซึ่งในตอนนั้นวินเซนต์ก็ได้มาถึงที่นี่แล้ว และวินเซนต์ก็ได้เห็นนิว นิวที่เห็นดังนั้นจึงได้วิ่งหนีไป เขาได้วิ่งผ่านรถที่อีดี้นั้นอยู่ทำให้อีดี้ได้ลงมาดูพวกเขา ซึ่งวินเซนต์ก็ได้วิ่งตาม นิวจึงได้ลอบเข้ามาที่ข้างหลังของวินเซนต์และกำลังจะยิงเขา แต่แล้วแสงของเฮลิคอปเตอร์มันกลับสะท้อนเงาของนิวทำให้วินเซนต์นั้นเห็น เขาได้หันหลังกลับมาและรัวกระสุนใส่นิวจนนิวนั้นได้ล้มลง บทสุดท้ายนิวเขาก็ไม่สามารถหนีรอดไปไหนได้ และด้วยอาการบาดเจ็บของเขาในตอนนี้ไม่นานเขาก็ได้สิ้นใจลง จบตำนานโจรสุดอัจฉริยะและหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับ ก็ได้จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องคนระห่ำคน ซึ่งในฝั่งของคะแนน IMDb ให้เรื่องนี้ไปที่ 8.2 คะแนน ส่วนในด้านของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปถึง 88%คนดูให้ไปถึง 94%ครับ และสุดท้ายนี้หากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณทุกคนมากๆเลย สวัสดีครับ